ก็สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ทดสอบก่อนส่งนะครับเป็นเตาทำขนมครกรุ่นสแตนเลส1หัวเตานะครับก็สำหรับคุณลูกค้าเขาก็ซื้อไปแล้วนะครับ2หัวเตา แล้วก็อยากเพิ่มอีก1หัวก็เลยซื้อเพิ่มอีก1หัวเพื่อจะไปต่อตัวเก่านะฮะจะได้เป็นคือคลิปที่แล้วเนี่ย ลูกค้าเนี่ยซื้อไป2หัวเตา นะครับเป็นรุ่นสแตนเลสเป็นเตาคู่นะครับตอนนี้ก็เลยขอซื้อเพิ่มนะครับอยู่ที่พระอินทราชานี่เองนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ กรุณาอุดหนุนนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วยนะครับ ฝาอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เบ้าขนมครกนะครับเบ้าขนมครกตาไก่นะครับตาไก่นะครับ28หลุมเบ้านี้นะครับ ลักษณะพิเศษของเบ้านี้ก็คือจะกว้าง หลุมจะลึกไอหลุมจะตื้นนะครับปากจะกว้างเวลาเทแป้งลงไปนะครับเวลาแคะไปเนี่ย จะ กินแป้งน้อย ทำให้ประหยัด เงิน ประหยัดแป้งนะครับทำให้ได้กำไรงามกว่านะครับ หลุมพอแคะออกมาเนี่ยจะมองว่า เป็นหลุมใหญ่ เป็นหลุมใหญ่ๆนะครับเป็นหลุมใหญ่นะครับก็คือฝาเนี่ยจะใหญ่มองหน้าทานนะครับ ของตาไก่แล้วก็หนักด้วยแล้วก็หนาด้วยนะครับหนักและหนาด้วยนะครับนี่ครับรุ่นนี้นะครับมีเบ้าตาไก่28หลุมนะครับแล้วก็ฝาปิดแล้วก็ด้านในนะครับเราก็จะมี <coughs> แผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเราใช้เหล็กแผ่นนะไม่ใช่สังกะสีนะครับใช้เหล็กแผ่นไม่ใช่สังกะสี นะครับแล้วก็มาดูเตา นะครับ ครับนี่ไฟสวยเลยนะครับไฟนี่สวยเลยนะครับไฟออกมาสวย นี่ครับไฟสวยเลยนะครับคุณลูกค้าไฟสวยมากนะครับไฟสวยมากนะครับเวลาวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยแนะนำให้วางแผ่นก่อนนะครับจุดตรงกลางก่อนแล้ววางแผ่นนะครับแล้วก็ค่อยมาปรับไฟเอานะครับค่อยมาปรับไฟนะครับสำหรับวาล์วโยกนี่ครับสังเกตนะครับ จะสังเกตเวลาใช้เนี่ยอย่างนี้ครับปิดถ้าเปิดก็ดึงมาหาตัวเราอย่างนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยพอดีเรา จะใช้เตาเราดูอ้อนี่ปิดอยู่นะครับเราก็สังเกตง่ายแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นหมุนเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราเปิดแก๊สหรือปิดแก๊สอยู่บางทีก็อันตรายนะครับบางทีแก๊สมันเดินเข้ามาเต็มที่แล้วเรา ไม่รู้นะครับเราก็จุดเข้าไปมันก็ไฟมันก็จะอันตรายนะครับอาจจะทำให้ ขนมือไหม้นะครับก็ชมคลิปแล้วคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับหวังว่าร้านตลาดไทยแก๊สคงได้ บริการคุณลูกค้านะครับขอบพระคุณมากนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ